วันนี้เป็นวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 9 ปีเถาะนะครับปฏิทินไทยนะฮะส่วนปฏิทินจีนคือวัน 15 ค่ำนะครับเดือน 7 นะฮะ ซึ่งเป็นวันสารทจีนนะครับวันนี้วันสารทจีนนะครับเป็นวันเรียกว่าเป็นวันแห่งผีนะฮะ โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันสารทจีนนะฮะ ที่ 30 นะครับวันพุธที่ 30 นะฮะฉะนั้นใครที่วันนี้วันไหว้กับใครหลายๆคนนะครับจริงๆสารทจีนเนี่ยเป็นวันสำคัญนะฮะของชาวจีนโดยเฉพาะชาวจีนแต้จิ๋วนะครับเป็นวันสำคัญอันดับ 2 รองจากตรุษจีนเลยนะก็จะมีการไหว้กันเยอะนะครับหลายๆที่หลายๆแห่งนะฮะก็มีชุดไหว้หลากหลายแบบนะครับเราก็ หลายๆบ้านผมว่าหลายๆท่านก็จะรู้นะครับยิ่งถ้าเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าที่บ้านมีผู้หลักผู้ใหญ่สบายเลยนะครับเรานั่งเฉยๆนะฮะหรือว่าเราคอยคำสั่งให้ซื้ออะไรบ้างตามบิลตามโพยนะครับเพราะว่าใครที่มีอากงอาม่านะฮะ อาปาอาแม่นะครับก็ เดี๋ยวท่านจัดการให้นะครับประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเราต้องเป็น ผู้นำเองนะครับคุณก็ดูในโพยนะครับยุคปัจจุบันตอนนี้มีหลากหลายเว็บหลายๆแห่งนะฮะหรือว่ามาเป็น เซตนะครับว่าหรือบางทีง่ายๆนะฮะคุณไปที่ร้านค้าเลยก็ได้นะฮะยุคปัจจุบันนี่ง่ายครับเขาจัดเป็นเซตให้เลยนะครับจะไหว้ชุดแบบไหนเขาก็จะมีให้หมดนะครับเตรียมตังไปอย่างเดียวนะครับโอเคนะฮะ วันนี้นะครับมีฤกษ์งามยามดีนะครับมีนะฮะ วันนี้เป็นวันก็เรียกว่าทำสวยทำหล่อนะฉะนั้นใครที่ จะแต่งจากชุดเสื้อผ้าใหม่ก็ได้นะครับ วันที่ถ้าเราอยากจะเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ เปลี่ยนสีผมหรือเข้าร้านเสริมสวยนะฮะด้วย ประการอะไรก็ตามก็ทำไปครับวันนี้ได้นะครับบางคนก็ นัดคุณหมอพอดีนะฮะหรือวันดีนะครับจะทำศัลยกรรม อะไรหลากหลายอย่างนะครับทำสวยทำหล่อได้หมดเลย นะครับยุคปัจจุบันนี่ เยอะนะฮะสถาน เสริมความงามนะครับ โอ้โหเยอะมากนะฮะฝีมือดีๆทั้งนั้นนะครับ คนไทยที่ไม่แพ้ใครนะผมว่าท่านในเรื่องของงานฝีมือด้วยนะครับหลากหลายอย่างเก่งนะฮะโดยเฉพาะงานฝีมือแล้วก็งานทำอะไรที่ทำให้ดูปราณีตแล้วก็เนียบแล้วก็ให้ออกมาดูดีครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านช่องหรือว่าเรื่องของคนเรื่องของร่างกายนะฮะรวมถึงความงามนะครับโอเคนะแล้วก็นะครับวันนี้เรื่องของ อ๋อแต่ก่อนอื่นจะบอกก่อนนะครับว่า ประกาศผลนะอันนี้มันมีเทคนิคครับสั้นๆนะฮะ นี่ครับ ประกาศผล4ราศีฮะนี่ดวงดีครับ เรื่องเงินนะฮะนี่เด่นๆเลยนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใน4ราศีเนี่ยฮะก็จะเป็น4ราศีที่ดวงเงินเดือนกันยานะครับ ดีเป็นพิเศษแปลว่าถ้าคุณเดือดร้อนไม่ค่อยสบายกายใจหรือว่ามีความทุกข์กังวลใจเรื่องเงินทองถ้าคุณอยู่ใน4ราศีนี้โอกาสหรือแนวโน้มโดยรวมนะฮะต้องบอกโดยรวมนะครับคงไม่ใช่แบบทุกคนเลยของ4ราศีนี้ คือส่วนใหญ่ของ4ราศีนี้ เขาจะเฮง เรื่องเงินนะครับหรือจะมีโชคดีเรื่องเงินหรือจะแก้ปัญหาแก้วิกฤตการเงินได้นะครับก็อยู่ใน4ราศีนี้เป็นพิเศษนะแต่ราศีอื่นไม่ใช่ว่าทั้งหมดเลยไม่ดีครับไม่เกี่ยวนะฮะอันนี้แบบคัดเฉพาะแบบจำนวนมากนะฮะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป็นคนส่วนหนึ่งนะฮะของหลายๆราศีที่ดวงเฮงก็มีนะครับอันนี้เรา คัดแยกจำแนกนะครับบางส่วนมาก่อนนะครับโอเคนะแล้วก็เลขและสีมงคลครับวันนี้มีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะคือเลข6นะครับเลขต่อมาคือเลข2นะฮะเลขต่อมาคือเลข8นะฮะเลขสุดท้าย คือเลข9นะครับส่วนเลขที่วันนี้ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข0นะครับ เลี่ยงเลข0นะฮะ แล้วก็ต่อมาครับเรื่องของสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ฮะสีแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีพิเศษครับคือสีเหลืองนะครับ สีต่อมาคือสีแดงนะฮะ สีต่อมาที่ใช้ได้ดีคือสีขาวนะครับและสีสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้ดีพิเศษคือสีน้ำเงินนะฮะส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆหน่อยนะครับหรือว่า มักไม่ค่อยใช้กันนะฮะคือสีน้ำตาลนะครับโอเคนะ เรื่องของจริงๆเรื่องของศาสตร์จีนนะครับ ผมว่ามันก็มีหลายตำนานนะครับแต่วันนี้เป็นวันโกนนะฮะ วันโกนนี่ถ้าความเชื่อของไทยนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะพูดทำนองเดียวกันนะฮะคนที่เชื่อนะว่าเป็นวันแรงเป็นวันที่มีปัญหาส่วนใหญ่ก็จะมาสักหลายๆอย่างที่จะเกิดปัญหาในสัปดาห์หนึ่งเนี่ย พอ เกิดปัญหาปุ๊บแล้วหันมาดูปฏิทิน ก็มักจะเป็นวันโกนนะครับหลายคนเป็นแบบนี้บางคนผมพูดเสมอเนาะว่าวันโกนเนี่ย เพื่อนๆช่องเราเนี่ยเยอะนะฮะบางคนนอนไม่ค่อยหลับนอนไม่ได้ฝันไม่ดีปวดหัวหลักๆเลยแล้วก็ หลักๆอย่างนึงคืออารมณ์หงุดหงิดนะครับ ระวังนะฮะในช่วงสัปดาห์ของศาสตร์จีนนะครับหรือสัปดาห์แห่งศาสตร์นะฮะวันศาสตร์นะครับเป็นวันผีนะ มันมักจะมีนะครับเรื่องอะไรแสบๆร้ายๆไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับที่มันหวือหวานะครับ ยกตัวอย่างป่วยไข้ไม่สบายก็จะทรุดหนักได้ ยกตัวอย่างเรื่องของการขับรถนะครับมันก็จะมีเหตุเพศภัยชนกันได้บ่อยขึ้นหรือว่าอุบัติภัยเกี่ยวข้องกับฟืนไฟนะครับ ยิ่งช่วงนี้ดาวหลายดวงโคจรวิปริตนะฮะดาวพุธก็วิปริตพฤหัสศุกร์เสาร์4ดวงวิปริตพร้อมกันหมดเลยนะครับฉะนั้นมันก็จะมีเหตุปัจจัยเรื่องวุ่นวายครับในช่วงนี้เป็นพิเศษนะฮะยิ่งวันศาสตร์ด้วยวันโกนด้วยนะฮะแปลว่าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ถ้าผม แนะนำก็ระมัดระวังกายใจหน่อยนะครับ อย่าทำอะไรที่เสี่ยงๆ อย่าทำอะไรที่ล่อแหลม ถ้าจะลงทุนต้องระวังคิดวิเคราะห์แล้วก็พยายาม เรียกว่าต้องรัดกุมที่สุดนะฮะมันจะมีอย่างหนึ่งที่กระตุ้นนะครับให้เราโลภโกรธหลงง่ายนะครับมันจะโลภง่ายคืออะไรที่เป็นเงินทองซิกแซกนะครับปกติก็ไม่ทำแต่เผลอหน่อยในสัปดาห์นี้ทำไปได้ไงก็ไม่รู้นะครับนะถ้าสมัยโบราณเขาบอกว่า ก็เรียกว่าผีหรือว่าวิญญาณสัมภเวสีมาเป่าหูหรือมากล่อม ในช่วงวันแรงๆเช่นวันโกนหรือวันสารทนะฮะ อันนี้คือด้านความเชื่อนะแต่ถ้ายุคปัจจุบันมันก็มีอะไรที่กระตุ้นให้ไหมรู้สึกว่าอยากได้อยากมีอยากเป็นมากกว่าปกตินะครับแล้วก็กล้าที่จะทำ ในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรนะครับฉะนั้นสัปดาห์นี้ระมัดระวังครับโลภโกรธโกรธนี่คือคุณจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายให้สังเกตดีๆฮะสัปดาห์นี้นะครับมันจะอารมณ์ร้อนอารมณ์แรงทะเลาะกับคนรอบข้างได้ง่ายบางทีจิตตกซึมเศร้าไปเลยนะครับบางคนไม่ทะเลาะนะฮะแต่พอมีเรื่องปุ๊บจิตตกแล้วก็เงียบไม่พูดไม่คุยนะฮะแล้วก็โทษดวงชะตาโทษตัวเองในช่วงนี้เป็นพิเศษหน่อยคือมันจะมีอารมณ์แบบนี้กระตุ้นแบบนี้บ่อยนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องเตือนไว้ก่อนว่าสัปดาห์นี้ระวังต้องหนักแน่นนะฮะคิดอะไรไม่ออกให้คิดดีไว้ก่อนแล้วก็หนักแน่นนะครับแล้วก็ให้พยานนะครับอย่าคิดมาก แล้วก็หาคนที่มีพลังงานบวกอยู่ข้างๆนะฮะเพราะว่าเป็นสัปดาห์ที่มีพลังงานลบเยอะมากนะครับ ยิ่งดาวถอยหลังเยอะๆของดวงไทยนะแล้วก็เป็นสัปดาห์แห่งศาสตร์นะครับ ศาสตร์จีนนะฮะมันจะมีพลังงานลบเยอะเขามีความเชื่อว่าเป็นวันที่ประตูนะครับนรกสวรรค์เปิดนะครับและยมบาลเขาเข้ามาทำการพิพากษานะครับสะสางคดีทั้งหลายแหละใครทำดีขึ้นไปสวรรค์ใครทำชั่วตกนรกโลกันแปลว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สัมภเวสีนะครับเขาก็ได้รับโทษทัณฑ์ด้วยแล้วก็เป็นสัปดาห์หรือเป็นวันที่ เรียกว่าเปิดนะครับประตูนรกให้ มารับส่วนบุญด้วยนะฮะฉะนั้นคนที่เขา สงสารเขาก็จะมาทำบุญให้กับ คนที่เป็นสัมภเวสีหรือบางทีเขาก็ให้กับญาติพี่น้องนะครับของตัวเองด้วยนะครับนี่คือเรื่องเหตุและต้องในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับจริงๆวันสารทเนี่ยมันเป็นวันที่เหมือนกับวันครอบครัวนะ เหมือนกับคนจีนเขาอยู่ต่างถิ่นต่างที่ในสมัยก่อนนะครับที่แต่ละที่มันไกลฉะนั้นก็ต้องสร้างกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาด้วยนะครับมันก็เป็นกุศโลบายอีกหนึ่งกุศโลบายนะครับในเหตุการณ์หรือพิธีกรรมอะไรด้วยแล้วก็อีกหนึ่งกุศโลบายเข้ามาผสมกันด้วย ให้มาเจอกันสักหน่อยนะครับในรอบปีนะฮะเลยตรุษจีนมาแล้วก็หานะครับในวันที่มาเจอกันนะครับคนก็จะมาเจอกันญาติพี่น้องเก่าๆก็จะมาเจอกันเยอะในช่วงวันนี้นะครับโอเคนะประมาณนี้นะครับ ระวังกายใจ ระวังอารมณ์ร้อนช่วงนี้อารมณ์ร้อนแล้วมันจะแรงกว่าเดิมนะครับปกติอาจจะโมโหแล้วเสียงดังแต่ตอนนี้อาจจะโมโหแล้วทุบโต๊ะโมโหแล้วเหวี่ยงนู่นเหวี่ยงนี่นะครับกระจายเลยนะครับหรือว่าทำร้ายร่างกายคนที่ทะเลาะด้วยหรือว่าทำร้ายร่างกายตัวเองนะครับฉะนั้นสัปดาห์นี้จิตจะตกง่ายถ้าเราแข็งแรงดีอยู่เราดูคนรอบข้างฮะ คอยเตือนคนอยู่ใกล้ตัวนะครับใครที่อารมณ์ไม่ค่อย จะนิ่งๆหรือว่าใครที่อารมณ์แปรปรวนคนรอบข้างนะฮะดูแลเขาเยอะหน่อยครับช่วงสัปดาห์นี้บางคนมีคนซึมเศร้านะครับอยู่ในบ้าน หรือตัวเราเองช่วงนี้เราก็ต้องหาวิธีเพิ่มพลังงานบวก อยู่ใกล้กับคนที่มีพลังงานบวกนะฮะคุยอยู่ใกล้ชิดเดี๋ยวเขาก็เติมพลังงานบวกแล้วก็ไล่พลังงานลบออกไปนะครับเดี๋ยวพ้นสัปดาห์ก็เริ่มนิ่งขึ้นแล้วก็เย็นขึ้นนะครับฉะนั้นประคองสัปดาห์นี้หน่อยนะกายวาจาใจนะครับโอเคครับ โชคดีนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะฮะขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ได้พบเจอแล้วก็ได้เข้ามาเจอกันทุกๆวันครับดีใจที่ได้รู้จักกันด้วยนะครับไปแล้วฮะดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีเมษครับพฤษภราศีเมถุนฮะคนราศีเมษครับกิจกรรมภารกิจหน้าที่การงานนะฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จริงๆดวงดีนะฮะวันนี้ดาวพระจันทร์เขาย้ายตอนสายๆฮะ10 โมงเศษๆนะครับเขาย้ายไปอยู่ตำแหน่งลาภะโชคลาภอันนี้น่าสนใจนะฮะอะไรที่มันอยู่ในโชคลาภเนี่ยมันต้องมีอะไรดีๆบ้างนะฮะแปลว่าวันนี้มันต้องมีจริงๆเพิ่งเข้านะฮะแปลว่ามันจะอยู่สักวัน2วันนะครับนะวันนี้พรุ่งนี้นะฮะแล้วก็มะรืนนี้สักหน่อยนะครับฉะนั้นก็แปลว่าดวงช่วงนี้คนราศีเมษนะครับทำกิจกรรมอะไรก็ตาม ดวงสำเร็จนะครับมากกว่าไม่สำเร็จนะแต่ต้องบอกว่าไม่ต้องบอกว่ามันแบบ 100% ทุกอย่างเลยบางทีมันก็ยากนะฮะแต่ว่ามันอาจจะมีอะไรที่ ผ่านหูผ่านตาลงหูลงตาบ้างนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับอย่างน้อยหลักๆใหญ่ๆนะครับงานนะฮะวันนี้ถือว่าน่าพอใจนะครับกิจกรรมภารกิจนะครับในช่วงจากนี้ไปนะฮะมุมดาวเด่นนะครับในเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรอง ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับเพราะว่าดาวพระจันทร์เขาโคจร เล็งดาวพุธนะฮะพุธคือปากคือการสื่อสารการติดต่อเห็นไหมมันก็เลยส่งผลพวงมาด้วยครับ ไปเล็งดาวอาทิตย์อีกนะฮะอาทิตย์คือชื่อเสียงสายงานแล้วก็เรื่องจริงๆนะมันเป็นเรื่องของจ็อบนะครับพิเศษใหม่ๆหรือถูกใช้ไว้วันอะไรก็ตามมันก็โดดเด่นแปลว่าเราทำงานได้ดีอีกนะฮะเห็นไหมวันนี้เป็นวันที่หลายเรื่องนะครับ เข้าทางแล้วนะฮะ แต่บอกว่ามันไม่ใช่ไม่มีอุปสรรคนะครับมันต้องมีอุปสรรคในสิ่งที่เราทำตามปกตินะฮะเพียงแต่ว่าอุปสรรคนั้นนะเรารับมือได้เราจัดการเรื่องต่างๆนานานะครับได้ด้วยดีนะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงเด่นนะครับมาในเรื่องของการงานนะครับแล้วก็เรื่องของการเงินด้วย ทีนี้ครับ ดาวพระจันทร์เข้าโชคลาภนะครับ มันสามารถกระตุ้นนะฮะยอดขายกระตุ้นรายได้กระตุ้นอะไรก็ตามที่เราทำอยู่นะครับให้สำเร็จได้ดีขึ้นนะฮะก็แปลว่าคนราศี เมษเนี่ยเป็นราศีที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับงานโดดเด่นนะครับสำเร็จได้ตามที่เราตั้งใจแล้วก็การเงินนะฮะถ้าค้าขายหรือว่าหมุนหรือทำกำไรก็ตามมันมีเรื่องดีๆมีข่าวดีๆมีความคืบหน้าในสิ่งที่เราทำหรือหน้าที่ในความรับผิดชอบนะฮะได้ดีขึ้นนะครับเนี่ยจังหวะดวงมันเด่นนะฮะ มันมีอีกประการนะครับที่โอเคนะฮะก็คือเรื่องของ ดาวความรักนะครับแม่เมื่อสักครู่นี้เงินโอเคแล้วนะผมยกตัวอย่างเรื่องเงินครับ มันจะมีรายจ่ายนิดนึงที่ต้องระวังนะครับก็คือข้าวของบางสิ่งมันเสียมันหายแล้วมันจะต้องซื้อนะครับ ของใช้จุกจิกนะฮะในวันนี้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่บางทีไม่ได้ซื้อให้ตัวเองซื้อให้กับ คนที่เรารักนะฮะให้กับแฟนให้กับคนในครอบครัวนะครับเนี่ยครับเพราะฉะนั้นคนราศีเมษก็ต้องหมุนเงินในเรื่องของครอบครัวเป็นพิเศษนะครับก็จะเหนื่อยเยอะหน่อยนะฮะ จริงๆราศีเมษเป็นราศีเดอะแบกนะ แบกหน้าที่ความรับผิดชอบแล้วก็หลายๆอย่างนะฮะรอบตัวเรานะครับมันจะมี หน้าที่แบกกับหน้าที่ให้เขาแบกนะครับแต่เมษเนี่ยเป็นหน้าที่แบกเป็นหลักนะฮะไม่เป็นไรนะครับมันเป็นอย่างนี้แหละคุณมีความสุขดีนะครับในการที่ทำอะไรให้กับคนที่เรารักนะฮะต่อมาครับเรื่องของ แฟนนะครับในช่วงนี้ เรามัดระวังนิดนึงครับช่วงนี้ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายนะครับแล้วค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกครับว่าค่าใช้จ่ายในบ้านและครอบครัวมารัวๆนะฮะมันก็เลย รู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนกันครับในการทำงานบางคนเงินเข้าแล้วนะครับในช่วงนี้ก็ เข้าปุ๊บออกปั๊บนะครับแต่ว่ามันได้เป็นทรัพย์สินสิ่งของนะฮะช่วงนี้ถ้าอย่างที่บอกว่าซื้อของหรือว่าค้าขายมันเด่นทั้งคู่นะครับซื้อของก็ได้ของที่ดีราคาที่พึงพอใจแต่ว่าหนี้สินนะครับ มันจะเยอะหน่อยดาวพระจันทร์เข้าอยู่ในเรือนราหูนะครับมันเป็นเรียกว่า ความสัมพันธ์เรื่องของหนี้สินครับฉะนั้นมันก็มีผ่อนมีชำระนะครับแล้วก็พอจะหมุนเงินได้นะฮะสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้มีอาการปวดหัวนะครับคันตามเนื้อตัวแล้วก็ระวังท้องผูกท้องเสียท่านที่ในวัยสวครับ อาการปวดหลังคอบ่าไหล่ฮะแล้วก็ช่วงนี้วิงเวียนศีรษะนะครับระมัดระวังร่างกายหน่อยนะครับโอเคต่อมาชาวราศีพฤษภราศีวัวนะฮะ หัวนี้ครับราศีวัวครับดาวพระจันทร์โคจรอยู่ตำแหน่งหน้าที่การงานนะฮะนั่นไป spark กับดาวพระเสาร์นะฮะดาวคู่นี้มันก็เลยกระตุ้นนะครับให้มีหน้าที่การงานความรับผิดชอบที่เพิ่มเติมขึ้นนะฮะจริงๆแล้วคนราศีพฤษภครับดาวเสาร์โคจรอยู่ตำแหน่งเรื่องของการงานเนี่ยต้องทำงานเหนื่อยหนักนะครับมันต้องหนักมากเลยเพราะว่าเสาร์คือความหนักครับ ดาวเสาร์ตอนนี้ เขาอยู่ในราศีกุมนะครับคนราศีกุมจึงโอ้โหปวดหัวนะครับช่วงที่ผ่านมานะฮะเพราะฉะนั้นดาวเสาร์โคจรตำแหน่งการงานของคนราศีพฤษภต้องเหนื่อยนะครับถึงจะรวยเพราะว่าดาวเสาร์อยู่ในเรือนดาวราหูนะครับเขาเรียกว่าเป็นคู่มิตรนะครับมันจะกระตุ้นถ้าเมื่อไหร่ที่ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบคุณหนักขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณเหนื่อยท้อล้านะครับ แล้วรู้สึกว่าชีวิตโอ้โหมัน เครียดทั้งวันฮะยุ่งวุ่นวายตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นกลางคืน ยุ่งหนักหน่วงนะครับเนี่ยคือคุณอยู่ในเส้นทางของความสำเร็จนะฮะฉะนั้น คนพฤษภมีเสาทับในการงานคุณต้องทำ ในงานลักษณะของเสาคือเครียดกังวลนะฮะแต่อย่าเพิ่งไปแบบสบอโป๊ะก่อนนะฮะ จัดลำดับของงานดีๆนะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของราศีพฤษภหน้าที่ยังเยอะเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่ามันข้อดีคือมันจัดการแล้วก็เคลียร์หลายๆอย่างได้นะฮะติดต่อเจรจาต่อรองสำเร็จแปลว่าวันนี้งานหนักขึ้นกว่าเดิมนะ แต่ก็ยังรับมือได้มากกว่าเดิมนะครับโอเคยังไหวยังไหวนะครับต่อมาเรื่องของการเงินนะฮะ ระยะนี้ดาวพุธคือดาวการเงินนะครับ โคจรอยู่ตำแหน่งพันธุนะครับ พันธุคือบ้านคือครอบครัวนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายก็หลีกหนีไม่พ้นครับเรื่องของบ้านเรื่องของครอบครัวนะครับเรื่องการหมุนเงินเกี่ยวกับครอบครัวเรื่องของส่วนตัวนะครับไม่เท่าไหร่นะครับแต่หลักๆก็เป็นเรื่องของบ้านเรื่องของครอบครัวนะครับหลักๆนะแต่ก็ยังหมุนได้ทันนะฮะหรือถ้ามีปัญหาเรื่องเดือดร้อนเนี่ยคนในครอบครัวช่วยเหลือได้ครับ เพราะดาวพุธกับดาวการเงินฮะโคจรอยู่ตำแหน่งครอบครัวนะครับและมีดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นเกษตราธิบดีตั้งรับอยู่นะครับ อาทิตย์คือครอบครัวจะโอบอุ้มนะฮะในปัญหาเรื่องเงินทองของคุณนะฉะนั้นหรือว่าจะเป็นคนใกล้ชิดคนสนิทก็ได้นะฮะเขาว่าพันธุบางทีไม่ใช่เป็นครอบครัวอย่างเดียวนะครับเป็นคนที่สนิทเปรียบเสมือนคนในครอบครัวนะครับเนี่ยฮะคนที่คอยช่วยเหลือเราก็ยังมีนะครับฉะนั้นเราเหนื่อยท้อล้าเครียดแค่ไหน มีตัวช่วยนะครับยังไงก็มีคนช่วยเหลือดูแลในท้ายที่สุดเสมอนะฮะก็โอเคนะครับถือว่ามีวาสนานะครับเรื่องของการเงินแล้วกันเนาะ แต่ก็มันก็โอเคสู้ๆกันไปนะครับ จริงๆจังหวะมาเดี๋ยวมันก็พุ่งนะฮะจังหวะยังไม่มาก็พยายามประคองประคองนะครับทำทุกอย่างที่เต็มที่ของคุณถูกต้องแล้วนะครับฉะนั้นเหนื่อยเพื่อรอจังหวะนะครับไม่ใช่ว่าเหนื่อยแล้วก้มหน้ามุดดินนะฮะมันเหนื่อยนะฮะก้มหัวเหมือนกันแต่ตามองฟ้าดวงตามองฟ้ารอจังหวะนะฮะเดี๋ยวเราสวนขึ้นมาเองนะครับฉะนั้น พฤษภเหนื่อยแต่คุณกำลังหาจังหวะทำให้ชีวิตตนเองชีวิตคนในครอบครัวดีขึ้นนะครับโอเคนะฉะนั้นเงินไม่ต้องห่วงกำลังหมุนแล้วก็หมุนได้แล้วก็หมุนได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ จังหวะยังเดี๋ยวมีเงินดีๆเข้ามานะครับความรักครับทั้งโสดทั้งไม่โสดความรักนะครับดาวคู่ครองความรักคือดาวอังคารนะฮะช่วงนี้โคจรอยู่ตำแหน่งเรือนภพปุตตะนะครับ ปุตตะเนี่ยนะฮะต้องบอกว่า ดาวอังคารเป็นมหาจักรนะครับผมพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะว่ามหาจักรมันคือความเหนื่อยนะครับดาวคู่ครองคนรักเป็นอังคารด้วยก็ทำงานหนักช่วงนี้นะครับอยู่โคจรตำแหน่งพเรือนภพปุตตะงานเพียบนะครับงานยิบงานย่อยงานน้อยมาเต็มหมดนะครับฉะนั้นช่วงนี้ถ้า ปัญหาคือเวลาที่มีการน้อยลงนะครับฉะนั้นช่วยเหลือดูแลกันไปแล้วกันนะฮะไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะครับคนโสดช่วงนี้ก็มีคนที่เข้ามาอยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจหรือเปล่าแต่ถ้าดูในดวงก็เบรกไว้ก่อนนะครับต่อมาสุขภาพร่างกายครับช่วงนี้เหนื่อยง่ายครับปวดหัวแล้วก็มีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะครับทั้งยวงเลยมีปัญหานะครับ ปอดลำคออะไรทุกอย่างนะฮะฉะนั้นระมัดระวังนะฮะช่วงนี้ดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของปอดเรื่องของลำคอระบบทางเดินหายใจนะครับมันค่อยๆก็เรียกว่ามีปัญหาเพิ่มมากขึ้นนะครับดูแลดีๆนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของท่านอยู่ในวัยสวนะครับช่วงนี้ท้องผูกท้องเสียนะครับแล้วก็เหมือนกันครับระบบเกี่ยวข้องกับปอดหน้าอกนะฮะทรวงอกนะครับที่มีปัญหานะฮะดูแลร่างกายมีโอกาสก็ เรียกว่าต้องออกกำลังกายหรือไม่ก็ทำอะไรที่มันทำให้ร่างกายมันแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับต่อมาชาวราศี เมถุนครับ กิจกรรมภารกิจนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่เด่นในเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนครับดาวพุธเด่นนะฮะผมก็เลยพูดได้ว่าช่วงนี้การสื่อสาร การเจรจาการทำอะไรสำคัญสำคัญนะฮะที่เราต้องการเนี่ยดวงสำเร็จนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับในช่วงนี้มันมีดวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนนะครับระยะนี้มันมีคนที่ขอความช่วยเหลือจากเรานะครับและเราก็สามารถจะช่วยเหลือได้ด้วยนะครับดาวประจำตัวโคจรตำแหน่งสาชะ มันคือการออกงานสังคม การพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาการเข้าทีมการรวมกลุ่มนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบเรื่องของจะว่าไปเนาะใครที่แบบอยู่ราศีเนี้ยชีวิตไม่ค่อยจะอยู่นิ่งๆคนเดียวนะฮะเดี๋ยวมีปัญหาอะไรเข้ามาแทรกเข้ามาเล่นตลอดนะฮะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็อาจจะมีเหตุปัจจัยนะครับในเรื่องของคนที่เราต้องเข้าไปเกี่ยวพันนะฮะรับภาระอะไรบางอย่างด้วยนะครับ หรือทำงานร่วมกับใครช่วงนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นดวงการงานไม่ค่อยน่าห่วงแต่ว่าวุ่นวายกับคนแล้วกันนะฮะต่อมาเรื่องความรักนะครับเรื่องของการเงินก่อนนะฮะดวงการเงินครับในระยะในดาวพระจันทร์โคจรตำแหน่งเด่นนะฮะตำแหน่งสุภะแปลว่าความสุขนะครับ อาจจะมีเงินเข้าในวันนี้นะครับวันสองวันนี้เพราะว่าดาวพระจันทร์เนี่ยเขาโคจรอยู่นะครับในช่วงนี้ครับ วันพุธพฤหัสศุกร์นะครับฉะนั้นก็เป็นช่วงที่เงินเข้านะครับมันไปอยู่ในตำแหน่งเรื่องของเงินทองแล้วก็ความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นประกอบกันก็แปลว่าช่วงดังกล่าวนี้ครับโดยเฉพาะวันนี้นะฮะอาจจะมีเงินเข้าหรือว่ามีข่าวดีเรื่องเงินทองหรือมีข่าวดีเกี่ยวข้องกับการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนและสำเร็จนะครับความการเงินพอคาดหวังได้นะครับได้ซื้อของที่ถูกใจนะฮะต่อมาเรื่องของท่านที่ เรื่องความรักนะฮะช่วงนี้คนที่โสดนะครับช่วงนี้ดวงดีนะคนที่โสดนี่มีโอกาสได้พบเจอหรือคนที่เราถูกใจคุยและสานต่อความสัมพันธ์ได้นะฮะต่อมาคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับดาวความรักเด่นนะครับช่วงนี้ไปไหนมาไหนด้วยกันกิจกรรมต่างๆนานาทำกิจกรรมอะไรด้วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะครับความรักถือว่าเป็นช่วงที่โอเคเลยนะโดยเฉพาะนะฮะคนที่ จะว่าไปครับอยู่ด้วยกันนะฮะ ช่วงนี้รายจ่ายเยอะถ้าเตือนก็คือเตือนเรื่องรายจ่ายครับ โอ้โหอะไรกันไม่รู้ทั้งค่านู่นค่านี้ค่านั้นไม่ใช่ของเราเนี่ยของแฟนด้วยครับฉะนั้นช่วงนี้เราอาจจะต้องและของคนในครอบครัวอีกนะฮะตัวเรานะฮะก็ต้องใช้แล้วก็บางทีก็ต้องหมุนเงินกับแฟนนะฮะหรือให้แฟนช่วยหรือว่าเราอาจจะช่วยเหลือแฟนนะฮะก็เพิ่มนะฮะ2นะฮะแล้วก็มีเรื่องลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับในช่วงเดือนนี้ค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นฉะนั้นระมัดระวังนะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายเป็นพิเศษนะฮะหารายได้พิเศษได้ควรหาใครสักคนหนึ่งที่พอจะหาหรือมีช่องว่างในการหาเงินนะฮะพิเศษมันก็ได้รักษาสมดุลนะครับของครอบครัวได้นะฮะนี่คือจุดเด่นนะครับโอเคเนาะแล้วก็ ต่อมานะฮะเรื่องของสุขภาพร่างกายครับ ปวดหัวร้อนในเจ็บคอนะฮะท่านดีในวัยสวครับมีเรื่องของการคันตามเนื้อตัวนะฮะช่วงนี้ระบบทางเดินหายใจมีปัญหาทางเดินอาหารด้วยครับฉะนั้นระวังอาหารเป็นพิษนะฮะมันป่วยได้ง่ายนะครับโอเคฮะ จบครับ ขอบคุณที่ตามนะครับอ๋อยังผมจะขอบคุณละ เรื่องของบทสรุปโอ้โหนี่ผมตัดบทจบเลยนะฮะ ไวเลยนะเอามานะครับลืมนะฮะ มี จะไม่สรุปให้ฟังนะฮะโอเคมาฮะเริ่มที่ราศีเมษครับราศีเมษครับดาวพระจันทร์อย่างที่บอกนะฮะโคจรตำแหน่งโชคลาภมันมีโชคลาภครับใน 2-3 วันนี้นะครับโชคจากการงานโชคจากเรื่องของเงินทองนะฮะเรียกว่าเป็นทำอะไรนี่ช่วงนี้พยายาม speed งาน speed ในสิ่งที่คุณต้องทำนะครับเต็มที่ให้ได้เพราะว่าดวงมันเด่นนะฮะทำอะไรมันก็จะเกิดผลนะฮะเหมือนกับคุณช่วงนี้ปลูกต้นไม้นะครับมันก็ออกดอกได้ไวนะฮะนี่คือจุดเด่นนะครับฉะนั้นคุณพยายาม ปลูกต้นไม้เยอะๆนะครับอันนี้คือยกตัวอย่างนะฮะฉะนั้นทำอะไรเยอะๆช่วงนี้ดวงดีบางต้นอาจจะไม่ขึ้นได้ไม่เป็นไรอย่างน้อยไอ้ต้นที่มันขึ้นเราก็เอามาเก็บเกี่ยวเก็บกินได้นะครับขยันเต็มที่ให้ได้นะฮะดวงมันมานะแล้วก็เสน่ห์ฮะเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสีเข้มๆนะครับโหเฮงเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ใบหน้าแต่งหน้าจัดจ้านได้นะฮะแล้วก็ดวงตาให้มีพลังไว้นะครับต่อมาชาวราศี พฤษภครับ เสน่ห์พฤษภเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้น two-tone 2สีนะฮะแล้วก็โหงวเฮ้งเด่นใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมนะฮะร่างกายกลิ่นหอมเลยนะครับกิจกรรมภารกิจครับวันนี้หน้าที่การงานการทำสิ่งใดก็ตามเนี่ยราศีพฤษภวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีนะฮะอย่างที่บอกว่าดาวพระจันทร์โคจรไปกระตุ้นเรื่องของการงานมันก็จะมีงานหรือภารกิจได้เพิ่มเติมขึ้นนะครับแต่ต้องบอกว่าคนราศีพฤษภถ้าดวงเหนื่อยหนักนะครับลำบากหรือว่าเรียกว่าภารกิจเช้ากับวันเย็นที่คุณกำลังประสบอยู่แล้วมันท้อนะฮะให้รู้ว่านี่คือเส้นทางความสำเร็จนะครับพฤษภเสาร์ทับการงานต้องเหนื่อยนะฮะถ้าไม่เหนื่อยมันอยู่คนละเส้นทางนะครับฉะนั้นช่วงนั้นถ้าใครที่ผมเชื่อว่าหลายคนนะฮะช่วงนี้ เรื่องของงานเช้าสายบ่ายเย็นกลับบ้านเจอโอ้โหอะไรที่ต้องเป็นภาระเนี่ยฮะ เนี่ยสิ่งที่คุณทำอยู่นี่คือเส้นทางความสำเร็จนะฮะมันเป็นหนามนะครับหนามเยอะหน่อยแต่บนยอดมันเป็นทองคำนะครับคุณก็เดินลุยหน่อยนะครับมันยังไหวอยู่นะฮะ โอเคนะ แล้วก็ต่อมาครับอีกนิดนึงนะฮะคนราศีพฤษภครับระยะเนี้ยถ้าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครนะฮะพอได้อยู่นะครับดาวประจำตัวโคจรโดดเด่นนะครับโคจรเป็นราชาโชคนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็มีโชคนะอะไรที่แบบเหนื่อยท้อล้าเดี๋ยวมีอะไรฟลุกๆเข้ามาให้เราได้ยินได้ฟังได้ใช้สบายใจนะครับคือมันมีอะไรแทรกๆเข้ามาทำให้เราปลาบปลื้มยินดีสบายใจมีคนมอบบางอย่างให้นะครับเรื่องของช่วยเหลือดูแล support หรือว่าเรื่องของขวัญอะไรก็ตามนะครับมันมีเหตุให้ได้รับของจากคนที่เรารู้สึกสบายใจได้สิ่งนั้นมาก็รู้สึกปลื้มนะครับโอเคนะต่อมาครับชาวราศี เมถุนนะฮะเสน่ห์เมถุนครับเสื้อวันนี้ two-tone เหมือนกันนะครับ2สีเลยแล้วก็ให้เด่นใบหน้าวันนี้แต่งหน้าอ่อนๆนะครับอ่อนๆเบาๆสบายๆนะฮะแล้วก็ทาลิปสติกครับสีโดดเด่นด้วยก็ได้นะครับแล้วก็กิจกรรมครับภารกิจหน้าที่การงานฮะวันนี้ก็เป็นวันที่ดีในเรื่องของการเดินทางการเข้าสังคมการติดต่องานการขอให้ใครช่วยเหลือได้อยู่นะฮะแล้วก็ระยะเนี้ย มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะฮะช่วงนี้ค่อนข้างจะมีอะไรยุ่งๆเยอะแล้วก็หนักๆหน่อยนะครับดาวอังคารอยู่ตำแหน่งครอบครัวอังคารคือความเหนื่อยนะครับฉะนั้นคุณกำลังแบกรับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรหลายอย่างนะครับเข้าใจครับไม่เป็นไรผมยังดูว่ามันยังไปได้ต่อนะฮะแล้วก็ถ้าปัญหาอุปสรรคเจอนะฮะหรือเกิดเดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็จัดการสิ่งนั้นได้ครับไม่ต้องกลัวฮะยังไหวอยู่นะครับ จบครับขอบคุณที่ตามนะครับแล้วก็เราเจอกันฮะในทุกๆวันนะครับทางช่อง V Coconut นะฮะแล้วก็อีกช่องทางนึงนะครับก็คือทางเพจนะครับ ทางเพจชื่ออาจารย์ณัฐ นรรัตน์นะครับก็เขียนไว้ฮะเขียนไปดูในคลิปได้ผมลงคลิปไว้เยอะนะฮะ แล้วก็ใครที่ฟังคลิปนี้กลางคืนก็หลับฝันดีนะครับส่วนที่ได้ฟังวันรุ่งขึ้นก็ คิดสิ่งใดสำเร็จครับเดินทางปลอดภัยนะครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ